อันนี้ก็คือ พูดถึง ตามธรรมชาติของธรรมะแล้ว คำว่าบุพเพวาสานุสติญาณภพ เป็นญาณภพที่เกิดขึ้นเป็นภพลูก ที่เราได้เกิดขึ้นมาเจอกัน ความภพ ทั้งธาตุและวิญญาณ อันนี้เป็นธรรมปานีตเรียกว่าที่เราได้เกิดมากันแต่ว่า ญาณภพมันจะเกิดด้วยขันธ์ ขันธ์ประกอบด้วยขันธ์ห้าทั้งญาณขันธ์ห้า และยังไม่พอ พวกเฮายัง มาเจอ พระสัทธรรมมันประเสริฐสุด ก็คือ มาเห็นมาเจอมาเข้าใจมารู้ผู้ที่ เข้าใจ โลกเรียกว่าศาสดา โลกวิทู เป็นผู้เกิดขึ้นมารู้หนทางผู้แจ้งโลก แม้ว่าเฮา สิมาเกิดปลายกษัตริย์ ปลายนั้นน่ะก็คือต้น ต้นก็คือปลาย ถ้าเราเรียนรู้ในเบื้องต้น ถึงเบื้องปลาย เราก็ต้องรู้ว่า ข้างต้นข้างปลาย เป็นที่เกิด ที่ตั้ง ที่อยู่ที่ดับไป เหมือนคำสอนศาสดาที่พระองค์ตรัสว่าเป็นผู้รู้แจ้งโลก เพราะฉะนั้น โลกนี้ภาพแนว ครูบาอาจารย์ที่เกิดขึ้นมาได้เรียนรู้มาก่อน ลูกเรียนมีเข้ามา ให้เฮารู้ว่า นี่คือบารมีที่เฮานี่ เป็นบารมี ที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ได้มาศึกษาได้มาพบ คุณสมบัติอันประเสริฐ เพราะนั้น ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นรู้เพิ่นชี้แจงให้ฟังเพิ่นให้ เพิ่นให้ หมู่เพิ่นให้ เพิ่นด่าหมู่เพิ่นด่า การสักหลักจะให้แน่น ทำอย่างไร ก็คงสิเข้าใจ คันเพิ่นว่า อารมณ์แห้งมันก็บ่ลงมันก็บ่แน่นหลัก ความหมาย เพราะฉะนั้นมันก็มีแห้งมีเบามีโยกคันบ่โยกมันก็ลงบ่ได้ เข่าบ่โยกก็ถอดขึ้นยากขึ้นละต้องโยกให้มันบวมลงแล้วก็ถอดขึ้นง่าย ให้มันสิตอกมันสิมันแน่นเนาะ เพราะนั้นอารมณ์แต่ละอารมณ์ความเห็นแต่ละความเห็นความรู้แต่ละความรู้มันต้องถูกกระแทกแดกดัน ที่พระองค์บอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เหมือนช่างปั้นหม้อ ช่างปั้นหม้อเขาตีหม้อ เพื่อจะให้รูปงาม ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เขาตีหม้อเพื่อจะให้รูปงาม แต่ไม่ใช่ว่าเขาตีทั้งหมด ถ้าพวกเธอตถาคต ถ้าพวกเธอทั้งหลาย ไม่มีศรัทธา ไม่มีที่อยู่อาศัยก็คือมรรคาที่เราตถาคตกล่าวไว้เธอจะอยู่กับเราไม่ได้ เพราะเธอไม่มีหนทางอยู่เพราะเธอไม่มีมรรคผล เพราะเธอไม่มีความเพียรและอดทน เพราะนั้น ลูกหลาน เฮาอยู่นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เขาต้องฟังหูไว้หู ฟังหูไว้หู ผู้ใด สิบอกในกระซัง ผู้อื่นผู้ห่างไกลเขาสิบอกในกระซัง สู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยกให้เขาไปเลย อย่าเห็นฉี่ดีก็ใส่ ไว้ง่าย เพราะนั้น ให้ลูกเน่น ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ปกครองในเรื่องใจ ฟัง ให้ได้รู้เรื่องรู้ เพราะว่าเขาเกิดมาในรุ่น บางที่ พวกท่านอาจจะเรียนรู้มาแล้วภายในจิตใจ แต่ว่าโลกนี้ยังจุดไม่ติด ยังจุดไม่ติดเหมือนดังพระองค์ ได้สร้างบารมีมาจนเต็มเปี่ยมแล้วแต่จูนบารมีไม่ติด6 พรรษาได้แต่เหตุแห่งทุกข์อย่างเดียว ไม่เห็นความดับทุกข์เลย เมื่อพระองค์จูนจิตปุ๊บ บารมีเกิดขึ้นพระองค์รู้พระองค์เนี่ยแค่วันเดียววันเพ็ญเดือนหกตรัสรู้เลย แต่6 ปี 6 พรรษานั้นพระองค์เห็นแต่ทุกข์อย่างเดียว เพราะยังจูนไม่ติด อันนี้คือเหตุผล เพราะฉะนั้น เมื่อว่าเขาถึงมีบารมีอะไรสั่ง เขาต้องจูนปฏิบัติซะก่อน เสียพ่อเสียผู้บาอาจารย์ พระเจ้าบอกเขาจูนไหม เป็นไหน จูน ทาน ศีล ทานศีลเนกขัมมะปัญญาพระเจ้าบอกเขาจูนไหม1 ใน 3 10 ใน 30พระเจ้าบอกเขาจูนไหม จะจูนได้ไหมพระเจ้าบอกเขาจูนเขาก็ปล่อยเลย อันนี้คือฐานะ ผู้ที่ศึกษา พุทธสาวก คือผู้รู้ตามผู้ปฏิบัติตามเราตถาคต แต่พุทธศิษย์ คือศิษย์ฝึกรู้ตามอาจารย์ พุทธศิษย์ คือเป็นพุทธบุตร บุตรแล้วบุตรเล่า คือพุทธบุตร ศึกษาตามข้อปฏิบัติ อันนี้หลวงตาขอฝาก ไว้ ให้พวกเข้าในเรื่องเข้าใจเวลาเด้อ ศึกษาเรียนรู้อย่าใส่ไปนั่นเห็นไหมโลกเขาก็เห็นอยู่สิล่ะ ทุกข์พยาธิสมัย เผื่อว่าได้ดำลา ทั้งยาเวทนาเนี่ยเวทนานอกเวทนาตาหูจมูกลิ้นกายใจคือว่าเนี่ย เหตุตะโยเหตุลงตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเหตุภายนอกสมัยเหตุภายในของเขาสิ่งนี้มันมีสติสมาธิ ขันมันมีความเพียรต่อเหตุนั้น จะฝัน เพราะว่าเจ้าฝันมันจะหู เพราะงั้น อย่าไปคิดว่าตัวจะเข้าใจเอง ครูบาอาจารย์ ตอนนี้ตอนเอก11เนี่ยตอนไปได้11มันถึงวิทยาตอนได้ที่เดือนเนี่ยสถิติคือมาจะเรียนเนี่ยเกือบตายเกือบไปชีพบอดเลยว่ะ ตรงนี้นะอันนี้ตาขอฝากไป ใช่ไหม
โดย ลูกหลานที่ขอเข้ามากรรมขน่อยอยู่นำกันได้ร่วมเกินยกเป็นมหาเถระแล้วเนาะขน่อยเนาะอายุพรรษา20ขึ้นแล้ว
อาจารย์ดี
อาจารย์ดีๆบอก
เป็นอาจารย์
นะโดยขน่อย ลูกหลานฝากโอกาส
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต
เอามอบลงมือกันหลวงตาลูกหลานขอขมากรรมมาอยู่สองมื้อสามมื้อสาธุกรรมใดลูกหลานได้ล่วงเกินแล้วด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งที่ต่อหน้าและรับหลังตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีลูกหลานบ่มีเจตนาที่จะลบหลู่ครูบาอาจารย์ขอครูบาอาจารย์จงอโหสิกรรมลูกหลานเด้อขน่อย
อโหสิพุทโธอโหสิธัมโมอโหหิสังโฆ เอาสิ่งนี้จงพ้นจาก ทุกข์อันเป็นเหตุแห่งทุกข์อันเป็นเหตุแห่งธรรมทั้งหลายทั้งปวงเถิด
สาธุ ขมามะ ภันเต
สาธุ สาธุ สาธุ